เอาวะ เอาวิธีนี้ละ นี่เถ้า เป็นจั่งใด จะจำได้ละบ่ทีนี้
ชัดเลย อีบกเมียข่อย มันเป็นทรงนี้ อันนี้มันทรงสกินเฮด อีบกเมียข่อย มันทรงมอฮอค มันกลับมาทรงมอฮอคคือเก่าอยู่บ่
กลับมา กลับมาคือเก่าล่ะเถ้า
เฮ้ย ข่อยบ่เคยสาดพ้อแหม บาด มอฮอคนี่ข่อยคุ้นเคย
โอ๊ย กูคือสภาพผู้ฮ้ายแท้ ดังก็เริ่มเบี้ยวละ คางก็ตู้ๆ ละ โอ๊ย ตีนกาก็เริ่มขึ้นละ แขนก็บักใหญ่หนึ่ง พุงก็สวด สมพอเด้อ ผัวกูบ่อยากเล่นบักกะเดื่องนับ เฮ็ดจั่งใดดีวะ ฮะ แม่นบ่ มันน่าเชื่อถือได้อยู่บ่วะ โห แต่ว่าคนก็เม้นหลายเดะ ทุกมื้อนี้โลกโซเชียลมันก็น่าเชื่อถือได้อยู่ ศัลยกรรมขาเรียวภายใน 1 วัน ศัลยกรรมทำปากกระจับ 2 วิ มันเฮ็ดได้อยู่ซั่นบ่ ศัลยกรรมลดพุงภายใน 1 วิ ศัลยกรรมเบิดโตภายในครึ่งชั่วโมง ป๊าด ศัลยกรรมเทวดาคักๆ มันแม่นบ่วะ มันมีอีหลีนำบ่วะ ศัลยกรรมเทวดานี่ เอาวะ บ่ลองก็บ่ฮู้
วิชาขาเรียวก็จบหลักสูตรไปแล้ว เอ๊ะ ถ้าเฮายังท่องต่อ วิชานี่น่าสิหากินได้หลายเลย สมัยแต่ก่อนนี่ สามารถรักษาตับรักษาไต เรื่องแค่นั้น ได้แบบจิ๊บๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนมักศัลยกรรม เฮาก็ต้องเน้นเรื่องศัลยกรรม ทางรวยของกูเลย
มันแม่นบ่วะ ตามโลเคชั่นก็พามานี่เด้ ก็น่าจะแม่นนะ ตามเบิ่งในรูป Google Map นี่ ก็หม่องนี้ละ อ่ะ ไปเบิ่งก่อนวะ เออ ก็น่าจะแม่นนะ ป๊าด คนคือมาหาลาวหลายแท้วะ ยายหมอ ยายหมอ มีไผอยู่บ่น้อนี่ หือ กลิ่นธูปคือแฮงแท้วะ ชักวังเวงวังเวงแล้วเดะนี่ เอาวะ อยากงามก็ต้องเสี่ยง
ได้กลิ่นตุ๊ตุ สงสัยเหยื่อรายใหม่สิมาแน่ๆเลย
แม่นคุณหมอศัลยกรรมเทวดาบ่คะ
แม่น ข่อยนี่ล่ะ หมอฝน ไฟเทวดา
เฮ้ย แม่นหมอฝนไฟเทวดา โตจริงเสียงจริงบ่คะนี่ ที่โด่งดังในเฟซบุ๊กบ่
แม่นแล้วข่อยนี่ล่ะหมอฝน ไฟเทวดา ศัลยกรรมได้เบิดตั้งแต่รูขุมขนฮอดขนดัง
เฮ้ย ป๊าด เก่งปานนั้นบ่คะคุณหมอฝน
แม่น ข่อยนี่ล่ะ ข่อยร่ำเรียนวิชามากับบรรพบุรุษข่อย ตั้งแต่ ปีก่อนนี่ พ่อใหญ่ข่อยตาย ข่อยก็เลยมาสืบทอดวิชาเลา
เฮ้ย ข่อยนึกว่าแต่พันปีก่อนพู้น บ่ได้แท้เพิ่งปีหนึ่งบ่คะคุณหมอ
แม่น โอ้ย วิชาส่ำนั่นน่ะข่อยเรียนปีเดียวข่อยก็ฮู้เบิด แนมเบิ่งเจ้านี่ข่อยฮู้แล้วว่าเจ้าอยากเฮ็ดอิหยังนำข่อยแหน่
อุ๊ย คุณหมอฮู้บ่คะว่าหนูอยากเฮ็ดอิหยังแหน่
แม่นข่อยฮู้ว่าเจ้าน่ะอยากเฮ็ดเบิดโต ตอนนี้ เจ้าเบื่อหน่ายสิ่งเดิมๆในโตเจ้า
ป๊าด คุณหมอ เจ้าฮู้เบิดเลยบ่คะ ว่าหนูอยากศัลยกรรมตั้งแต่หัวจรดตีน
ก็แม่นนั่นแหล้ว ข่อยนี่ บ่ได้เป็นหมอศัลยกรรมเทวดาซื่อๆได้ ข่อยเป็นหมอดูพร้อม อ่านใจคนออก คลินิกของข่อยนี่โด่งดังไปทั่วโลกเรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ได้ ผู้สาวอังกฤษผู้สาวสหรัฐผู้สาวอิตาลีนะ ก็มาให้ข่อยศัลยกรรมให้ฮอดหม่องนี้ล่ะ งามก็ย้อนข่อยเบิดม่วนนั่น ข่อยสิบอกเจ้าเด้อข่อยนี่ศัลยกรรมได้ฮอดไส้ติ่งพู้น
เฮ้ย อีหลีบ่แม่หมอ เจ้านี่สมเป็นหมอเทวดาอีหลีเนาะ เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าคลินิกจะโด่งดังจั่งใดในเฟซบุ๊กคนกดไลก์กดแชร์บักหลายหนึ่ง
แล้วมึงมามื้อนี่ มึงสิเฮ็ดเบิดโตเลยบ่ทั้งภายในภายนอกเลยบ่
แม่นๆค่ะคุณหมอ ข่อยนี่อยากให้แขนขาข่อยน่ะเรียวกว่าเก่า เว้าง่ายๆซะข่อยอยากเฮ็ดเบิดโตเลยให้มันงามกว่าเก่า
โอ้ย ซ้ำนั่นมันจิบจ่อยตัวมึงเห็นอยู่บ่อีวังหันนั่นที่มันย่างสวนมึงออกไปนั่นกูเฮ็ดให้มันคราวเดียวงามว่าซั่นว่ามันอ่ำพัชราภา
เห็นค่ะคุณหมอ ข่อยก็ว่าอยู่ ดาราอีหยังสิมาย่างซวนเซียนอยู่แถวนี้ เออคุณหมอ ข่อยก็อยากผมยาวสลวย แล้วก็นมข่อยมันน้อย ข่อยอยากให้มันใหญ่กว่าเก่าแหม เฮ็ดให้ข่อยแหน่เด้อ
บ่ยากดอกของพวกมันนั่น เดี๋ยวคุณหมอเทวดาสิตัดให้ ขอเบิ่งตำราก่อนเด้อจักคราวเด้อ ตำราศัลยกรรมเบิดโต เออ นี่เด้ พ้อละ คันว่าซั่น ขึ้นเขียงเลยเนาะ
ขึ้นเขียงเลยบ่คุณหมอ เจ้าสิเชือดข่อยเลยซั่นบ่
โอ้ย บ่แม่นแล้วเนาะ ขึ้นเขียง เตรียมศัลยกรรมหั้นแหล้วเนาะ บาดก็นอนท่องตำราที่หมอศัลยกรรมเทวดานี่เอาให้ท่อง แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ ก็สิกลายเป็นสิ่งที่มึงปรารถนา
โอ้ย ข่อยก็ตกใจเบิด
พร้อมแล้วแม่นบ่ มา เชือด
ป๊าด ยายเทวดา ลาวเฮ็ดได้ปานนี้บ่วะ อุ้ย แบบบึม เส้นเสียงกูก็เปลี่ยน อู้ ขลังอีหลี อุ้ย อุ้ย แบบ อุ้ย หุ่นแบบดี หุ่นเป็นหุ่น เอวเป็นเอว
เอ้า อีนางน้อย มึงสิฟ้าวไปไส มึงบ่จ่ายเงินกูซั่นบ่
เมียกูมันไปไสวะ บ่เห็นแต่เช้าแล้ว โอ้ย เวียกงานบ่เฮ็ด มีแต่ไปหาเลาะ
อ้าว เฒ่า เจ้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ บ่มีเวียกมีงานติ พุ้น งัวอยู่นานั่น ไปเอาข้าวเอาหญ้าให้มันกินละบ่
เฮ้ย เจ้าเป็นไผนี่
อ้าว กะข่อยนี่ ผิง เมียเจ้านั่นเด้เฒ่า
บ้า เจ้าจะมาหาเจ้าที่ไป เมียข่อยหน้าตาบ่ได้เป็นยามนี้ หรือว่ามึงมันโจรแม่นบ่นี่
โอ้ย ข่อยสิเป็นโจรได้จังใดเฒ่า เบิ่ง เบิ่งนี่ งามๆ นี่ อุ้ย พี้ นมนี่จำบ่ได้บ่ เต้าบักใหญ่นึง
โอ้ย บ่แม่นเลยเด้อ เมียข่อยมันต้องตัวตันๆ แขนใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ ผมบ่ยาวปานนี้ เจ้าจะเป็นโจรแน่นอนเลยนี่ เดี๋ยวข่อยสิไปแจ้งตำรวจ แจ้งผู้ใหญ่บ้านพร้อม
เดี๋ยว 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 เฒ่า เดี๋ยว เจ้าสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาจับข่อยจังใดนี่ ข่อยเมียเจ้าเด้นี่
อุ้ย สิบ่ให้แจ้งจังใด เจ้าเป็นโจรนี่ เจ้าเข้ามาลักข่อยหยัง เจ้าสิมาลักควายลักหมาข่อยบ่นี่
อุ้ย สิมาลักหมาลักควายอีหยังเฒ่า เจ้าจำข่อยบ่ได้อีหลีติ ข่อยนี่ผิงเมียเจ้า ลูกยายพัดนั่น จำบ่ได้อีหลีบ่นี่
เฮ้ย เมียข่อยได้จังใด เจ้านี่มาหาตั๋วกัน เป็นโจร มาหาตั๋วเมียผู้อื่น เดี๋ยวสิเอาเจ้าขึ้นเฮือนพยาบาล
โอ้ยเนาะ นายเด้ เฮ็ดจังได๋ล่ะเจ้าสิจังสิจำข่อยได้นี่ เอาวะ เอาวิธีนี้ละ นี่เถ้าเป็นจังได จะจำได้ละบ่ที่นี้
ชัด ชัดเลย มึงเป็นโจรแม่นบ่
โอ้ยเถ้า ข่อยเปิดอีมกให้เจ้าเมืองปานนี่ เจ้าก็จำอีมกข่อยบ่ได้บ่
เฮ้ย จำได้อีหยังอีพวกเมียข่อยมันเอามาส่งนี่อันนี้มันส่งสกินเฮดอีพวกเมียข่อยมันส่งมอฮอก
เอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
นานกูว่าแล้วสรุปมึงเป็นโจรเดี๋ยวมึงจะฝ่าไปใส่นะกูจะไปเอาผู้ใหญ่มาจับมึง เอิ้นตำรวจพร้อมเดี๋ยวหาข้าวนึง
เถ้า เถ้า โอ้ยมันก็เป็นแนวนี้ละบัดนี้ โอ้ยไผล่ะสิไปตรัสรู้ว่าแม่หมอสิมาเฮ็ดทรงสกินเฮดให้ แม่หมอแม่หมอ โอ้ย ตายแล้วเจ้าเฮ็ดอีหยังให้ข่อยนี่แม่หมอมันบ่แม่นแนวนี้เด้แม่หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นๆก่อนอีนางน้อยกูเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังให้มึงเดี๋ยวนี้
อุ้ยมันบ่แม่นแล้วนี่เจ้าไม่เฮ็ดอีหยังไม่เฮ็ดทรงสกินเฮดอีหยังให้ข่อยมันบ่แม่นของข่อยมันเป็นทรงโมฮอค
เอ้ย อัน สกินเฮดมึงหมายถึง อีหมกมึงนั่นบ่ เอ้าอีนางน้อยมึงบ่ฮู้ซันตี้ว่าสมัยนี้น่ะเขาฮิตทรงสกินเฮด
อุ้ยแม่หมอ คนอื่นเขาก็ฮิตสกินเฮดนั่นแหล้วแต่ผัวข่อยมันบ่ฮิตสกินเฮดนำเขาติมันมักทรงโมฮอค
เอ้า ก็มึงเป็นคนบอกกูเองว่าศัลยกรรมเบิดโตกูก็จัดให้มึงละตัวล่ะ
โอ้ย แม่หมอบ่ได้เด้นี่ เจ้าต้องเฮ็ดให้ข่อยกลับไปเป็นคือเก่าให้ได้เด้นี่ข่อยบ่ยอม
โอ๊ย มึงนี่ก็เรื่องนั่นเรื่องนี่เนาะเงินก็บ่จ่ายกูไปกระซันคือเขียนอีกเลื่อน
เออ กลับมาคือเก่าแล้วเว้ย เออ เป็นทรงนี้แหน่แหมผัวกูจั่งสิจำได้
อ้าวอีนางน้อย มึงบ่จ่ายเงินกูอีกแล้วบ่เนี่ย มึงละ ได้ให้กูพ้อผัวมึงเด้อกูสิเอาผัวมึงมาขัดดอกเบิ่ง
เท้าเจ้าเห็นโจรอยู่บ่ โจรที่จะมาลักควายลักหมาเฮานะ
โอ้ย สิมาโจรอีหยังเถ้าก็ข่อยนี่ล่ะข่อยนี่ เจ้าบ่สังเกตสังกาแหน่บ่ ชุดก็ชุดเก่าข่อยเดะนี่
มันแม่นบ่ล่ะเถ้า หน้าตามันบ่ได้คือเจ้าเลยเด้ แล้วก็อีกอย่าง อีหมกมันน่ะทรงสกินเฮด
โอ้ย ก็ยังว่าข่อยไปศัลยกรรมกับหมอเทวดามา อยากให้เจ้าฮักเจ้าหลง ข่อยบ่คิดว่าเจ้าสิจำข่อยบ่ได้เลยปานนั้น
เอ้า แม่นซั่นบ่เถ้า เจ้าไปศัลยกรรมกับหมอเทวดามาซั่นบ่ แล้วอีหมกเจ้านี่ มันกลับมาทรงโมฮอคคือเก่าอยู่บ่
กลับมา กลับมาคือเก่าล่ะเถ้า ถ้าเจ้าบ่เชื่อ นี่ มาเบิ่ง
เฮ้ย ห่วย แม่นแล้วล่ะเถ้า อีหมกเจ้า มันกลับมาทรงโมฮอคคือเก่าแล้ว ข่อยว่ามันแม่นเจ้าแท้ๆ เลย
แม่นเถ้า ข่อยนี่ละเมียเจ้า ข่อยน่ะไปศัลยกรรมเบิดตนเบิดโตมา แม่หมอน่ะลาวเฮ็ดให้ข่อยงามเบิดตนเบิดโตเลย ถ้าเจ้าฮู้แล้วว่าเป็นข่อย ข่อยน่ะขอไปศัลยกรรมกับหมอเทวดา ให้ข่อยงาม เด้อเถ้าเด้อ เด้อ เด้อ
มันก็ได้อยู่แล้วเถ้า แต่ว่าเจ้าอะ ห้ามมาทรงสกินเฮดมาอีกเด้อ ข่อยเห็นแล้วข่อยตกใจ ข่อยบ่เคยสาดพ้อ
เฮ้ย ได้เถ้า ข่อยน่ะจะบ่เฮ็ดแล้วทรงสกินเฮด คันซั้นข่อยขอโตไปเฮ็ดศัลยกรรมกับหมอเทวดาก่อนเด้อ
โอ้ย ว่าตกใจเบิด นึกว่าโจรเข้าบ้าน
อุ้ย กลับมางามมาขาวมาอึมคือเก่าแล้วเว้ย เฮ้ย เช็คเบิ่งอีหมกกันนะ มันยังทรงโมฮอคบ่ หู พุ้นนะ ยังทรงโมฮอคคือเก่าเว้ย
เฮ้ย หนักเถอะวะ โอ้ย ยกน้ำอยู่ ยกกวน โอ้ย เป็นหยังกันอยู่นี่ อุ้ย นางฟ้า อุ้ย เถ้า เขาเฮ็ดให้เจ้างามปานนี้เลยบ่ ผิวก็ขาว ผมก็ยาว อวบอึม เซ็กซี่เบิดเลยเถ้า ศัลยกรรมเทวดา มันมีอีหลีบ่เถ้า
มีอีหลีตั๋ว เบิ่งติล่ะ นะ มักอยู่บ่ อีกอย่างเด้อ ทรงสกินเฮดนั่นบ่มีแล้ว
คันซั้น ข่อยขอลองเครื่องใหม่จะได้เถ้า ข่อยบ่เคยสาดพ้อแหม ปาด โมฮอคที่ข่อยคุ้นเคย
อีนาง อีนาง มึงไปเฮ็ดศัลยกรรมเทวดากับแม่หมอ มึงคือบ่ให้เงินแม่หมอ
อุ้ย แม่หมอ อุ้ย ข่อยลืมข่าวแหม ว่าข่อยบ่มีเงิน
เฮ้ย เอ้า มึงคือเว้าแนวนี้บาดนี้ บ่มีเงินมึงคือไปเฮ็ดศัลยกรรม คันมึงเว้าแนวนี้ ไผล่ะสิรับผิดชอบ
เอ้าเถ้า เจ้าบ่มีเงิน เจ้าก็ไปใช้บริการเขาซะบ่
เอ้า ก็ข่อยอยากงามแหม ข่อยก็ลืมคาวว่าข่อยบ่มีเงิน เออ เถ้า งัว 10 โตเจ้านั่น เจ้าก็ไปขาย แล้วก็เอามาให้แม่หมอติล่ะ มาจ่ายเพิ่น
โอ้ย งัว 10 โตนั่น มันสิมีพออีหยัง งัว 10 โตนั่น มันได้แค่นมมึงข้างเดียวหนึ่งตั๊ว
เฮ้ย
เอ้า ค่าศัลยกรรมทั้งเบิดมันจักบาทล่ะแม่หมอ
ก็สิ 10 ล้านพู้นแหล้ว ของมึงไปอยู่สามรอบพู้นเนาะ
เฮ้ย 10 ล้าน 10 ล้าน เถ้า เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าคือบ่ปรึกษาข่อยแหน่เถ้า
โอ้ย เถ้า ก็ข่อยอยากงามแหม ข่อยก็บ่ได้คิดอีหยังหลายแล้วเถ้า ข่อยก็ฟ้าวไปเฮ็ดโลดเนาะ แนวมันสิงามเนาะเถ้า
เฮ้ย อีเมียโตดี แม่หมอครับ ข่อยขอผ่อนผันได้บ่
<laughs> แม่นแม่หมอ ขอผ่อนผันได้บ่
บ่ได้ 10 ล้านน่ะ สูบ่มีปัญญาจ่ายแน่นอน คันว่าซั่น ก็เอาผัวมึงนี่มาขัดดอกก่อน
เฮ้ย เถ้า เจ้าซ่อยข่อยแหน่เถ้า
เถ้า อดเอาเด้อ 2 ปีเดี๋ยวก็เบิดดอก
บ่แม่น 2 ปี 10 ล้านก็ 10 ปี
เฮ้ย เถ้า เจ้าซ่อยข่อยแหน่เถ้า ข่อยสิไปหาเจ้า 10 ปีพุ้นเด้เถ้า
คันซั่นก็อดเอาเด้อ 10 ปี เฮาจั่งพ้อกันใหม่
เฮ้ย
มา 10 ปีหนึ่งดอก
ซ่อยข่อยแหน่เถ้า ข่อยบ่อยากไป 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 บ่อยากไป